Car Garage Hub ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องที่อัปเดตยานยนต์และรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักสกูตเตอร์ไฟฟ้า สาม ล้อรุ่นอนาคต สองพันยี่สิบหก จาก Honda อย่าง สองพันยี่สิบหก Honda Dio Electric Trike ที่มาพร้อมแนวคิดใหม่ของการเดินทางในเมืองแบบสะดวก ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เทรนด์ อี วี ในไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยได้รับการสนับสนุนจาก Thailand อี วี Association ที่ช่วยผลักดันการใช้งานยอดขาย อี วี สอง ล้อ และยานพาหนะขนาดเล็กพุ่งสูงในเมืองใหญ่โดยเฉพาะพื้นที่อย่างแบงคอกซึ่งมีการจราจรหนาแน่น และผู้คนมองหาวิธีเดินทางที่ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไดโอต้นฉบับเคยเป็นสกูตเตอร์ยอดนิยมในเอเชีย แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้เป็น สาม ล้อเพื่อเพิ่มเสถียรภาพ โดยเฉพาะผู้ขับที่ต้องการความมั่นใจมากขึ้น ทั้งผู้หญิงผู้สูงอายุและคนที่ต้องบรรทุกของระหว่างทำงานหรือช้อปปิ้งรุ่นนี้จึงถูกจับตามอง งานออกแบบเน้นความล้ำและทันสมัยตัวรถมีโครงสร้างแชสซีแบบน้ำหนักเบาที่ให้ทั้งความแข็งแรงและลดน้ำหนักเพื่อให้แบตเตอรี่ทำงานได้ยาวนานยิ่งขึ้นไฟหน้ามาพร้อมระบบเลดประสิทธิภาพสูงช่วยให้มองเห็นถนนได้ชัดเจนและลดการใช้พลังงานชุดไฟท้ายก็ใช้เลดเช่นกันเพื่อให้สัญญาณชัดเจนในทุกสภาพอากาศโดย Honda เลือกใช้ภาษาการออกแบบเส้นสายเฉียบเรียวและมี ดี อาร์ แอล ไฟส่องกลางวันแบบวงแหวนนวัตกรรมสร้างเอกลักษณ์ในระดับพรีเมียมในคลาสสกูตเตอร์สามล้อนี้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลอัจฉริยะรองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านแอป Honda RoadSync ทำให้ผู้ขับตรวจสภาพแบตเตอรี่ดูแผนที่รับสาย และดูข้อมูลการบำรุงรักษาได้ทันทีระบบ ยู ไอ ถูกออกแบบใหญ่อ่านง่ายเหมาะกับถนนในไทย และการขับในซอยแคบที่ผู้ใช้มักเจอการนำทางสามารถแสดงสถานที่ยอดนิยม เช่นคาเฟ่หรือจุดพักที่มี Charging Support หัวใจของ Honda Dio Electric Trike คือมอเตอร์ไฟฟ้าไร้แปรงถ่านที่ให้แรงบิดตั้งแต่ออกตัวและทำงานเงียบ ไม่ก่อมลพิษทางเสียงการกระจายน้ำหนักของระบบ สาม ล้อช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นเวลาเลี้ยวและเคลื่อนที่ช้าในสภาพทราฟฟิกติดขัดโดยเฉพาะสี่แยกและทางโค้งของกรุงเทพระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งให้ดูดซับแรงสะเทือนจากผิวถนนที่ไม่เรียบ typical ในไทยช่วงหน้ารถใช้ Geometry Swing Arm คู่เพื่อรองรับแรงแยกของสองล้อหน้าและด้านหลังมีโช้คเสริม damping พิเศษเพื่อให้ผู้ขับไม่เมื่อยเกินไปเมื่อต้องขับระยะทางนานหรือใช้งานตลอดวันระบบเบรกเป็นแบบไฮดรอลิกผสาน Regenerative Feedback ที่ชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่ก้อนแบตเมื่อเบรกหรือปล่อยคันเร่งในทางลาด Regenerative Brake เหมาะกับสะพานลอยและทางยกระดับของกรุงเทพช่วยเพิ่ม Efficiency และลด battery stress แบตเตอรี่ใช้ลิเธียมไอออนแพ็คที่คาดว่าจะเป็นแบบถอดออกชาร์จได้ตามไลฟ์สไตล์ไทยเพราะหลายบ้านไม่มี wall charger ในที่พักอาศัยแบตถอดได้ทำให้ผู้ขับนำเข้าไปชาร์จในบ้านหรือออฟฟิศได้ง่ายระบบ charging รองรับ เอ ซี บ้านปกติและสถานีชาร์จสาธารณะที่กำลังเติบโต เช่นเครือข่าย charging ในไทยจาก พี วี โอ แอล ที เอ ที่ขยายครอบคลุมหลายจังหวัด ด้านความปลอดภัยรุ่นนี้มาพร้อม เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้า เซ็นเซอร์ตรวจจับการเบรกฉุกเฉินและระบบแจ้งเตือนสิ่งกีดขวางระยะใกล้พร้อมระบบกันล้มช่วยเพิ่มความมั่นใจการขี่ในหน้าฝนซึ่งเป็น Common Condition ในไทยระหว่างเดือนมิถุนายนถึงตุลาคม Dio ElectricTrike ใช้ Traction สาม ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะพื้นถนนเปียกดีกว่าสกูตเตอร์ทั่วไป กลุ่มผู้ใช้งานสกูตเตอร์ในไทยยังมักต้องขี่ผ่านพื้นลื่นจากฝนหรือคราบน้ำมันในซอยระบบนี้ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดจากการเสียสมดุลขณะเลี้ยวหรือออกตัวจากไฟแดงระบบบล็อกแอร์และการขโมยสามารถใช้งานผ่าน Honda RoadSync Authentication Unlock เพื่อปกป้องรถในพื้นที่จอดที่ไม่ปลอดภัย Typical ในเมืองใหญ่ ด้านความสะดวกสบายที่วางเท้าและพื้นที่ใต้เบาะถูกออกแบบให้กว้าง และรองรับน้ำหนักเบากระจายตัวได้ดีเพราะโครงสร้าง สาม ล้อทำให้ผู้ขับไม่ต้องค้ำเท้าบ่อยเวลารถติดไฟแดงหรือ traffic jam ในกรุงเทพโหมดการขับมี Eco ที่ช่วยประหยัดแบตเหมาะกับถนนรถติดและ Power Mode สำหรับขึ้นทางลาดหรือเร่งแซง Regenerative Map ยังรองรับไลฟ์สไตล์ชาร์จแบตแบบถอดเข้าไปชาร์จได้ในบ้านหรือออฟฟิศร้านกาแฟบางเครือในไทยเริ่มติดตั้ง Charging Point เพื่อรองรับ Rider อี วี Lifestyle เช่น Starbucks Thailand หลายสาขามักติดตั้ง Power Access ให้ผู้ใช้ Charging Device และ อี วี Small Battery Pack ตลาดสกูตเตอร์ไฟฟ้า สาม ล้อในไทยกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนจากผู้บริโภคที่ต้องการทั้ง Stability และ Clean Mobility Startup อี วี แบรนด์ในไทยก็มีเยอะแต่ Honda ยังได้เปรียบด้านเครือข่าย service อย่าง Honda Wing Center ที่มีศูนย์ทั่วประเทศทำให้การรับประกันและบำรุงรักษาง่ายกว่า เพราะอะไหล่ Honda Dio Platform ยังคงใหญ่และแข็งแกร่งในไทยผู้ขับ Dio รุ่นเก่าหลายคนกำลังรออัปเกรดไปรุ่นไฟฟ้า สาม ล้อนี้เพราะให้ประสบการณ์ขี่ดีขึ้นทั้งเรื่อง Vibration Comfort Brake Regenerative และแบตถอดได้ ประเทศไทยมีนโยบายส่งเสริม อี วี สอง ล้ออย่างชัดเจน ผ่านโครงการและ Charging Expansion โดยเฉพาะในเมืองศูนย์กลางอย่างกรุงเทพ และจังหวัดท่องเที่ยวใกล้เคียงผู้ใช้สามารถขี่เดินทางระหว่างเมืองใกล้เคียงอย่างพัทยาที่ถือเป็นเส้นทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ซึ่ง Dio ElectricTrike สามารถตอบโจทย์ด้วย range ที่เหมาะสำหรับ Short Intercity Trip ในอนาคตคาดว่าบริการเช่า อี วี สาม Wheel Scooter จะเติบโตมากในเมืองท่องเที่ยวและพื้นที่วิ่งสั้น Dio ElectricTrike สองพันยี่สิบหก จึงเป็นคำตอบของอนาคตการเดินทางในไทยที่ต้องการความสะดวก ปลอดภัยและประหยัดพลังงาน การผสาน IoT Connectivity ผ่าน Honda RoadSync Ecosystem ช่วยให้การใช้งานมี Intelligence มากขึ้นเหมาะกับตลาดไทยและไลฟ์สไตล์ในเมือง ก่อนจากกัน Car Garage Hub อยากขอบคุณทุกคนที่รับชมและ support พวกเรา ถ้าชอบข้อมูลรถใหม่และสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นล้ำๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคอนเทนต์คุณภาพต่อไป อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนา